ท่านผู้ชมครับ Match of the Day ของ BBC ได้ยกให้ลูกยิงลูกนี้ครับของดาร์วินนูนเยสเป็นประตูสุดยอดประจำเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา จังหวะที่ลิเวอร์พูลสวนกลับมาแบบแรงๆแล้วก็ดูดาร์วินนูนเยสเชาะลูกนี้เสียบตะข่าย สวยจริงๆครับมา ชิปแบบสุดเหนือครับ นักบอลเชียงใหม่เจ้าเลยครับโอ้โหลูกยิงระดับเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนเลยครับเหนือจริงๆครับลูกนี้ของดาร์วินนูนเยส เป็นประตูเบิกร่องนะครับและทำให้ลิเวอร์พูลนั้นบุกไปเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดครับผึ้งน้อยทำรังแต่พอตัวไป4-0 แม้ว่าเกมนั้นเนี่ยเล่นไปอีกปักกระเดี๋ยวนึงเนี่ยดาร์วินนูนเยสจะเจ็บก็ตามครับแต่ประตูนี้เนี่ยสวยจริงๆดูอีกทีครับเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าของเฟอร์จิล ฟานไดค์ งัดโครมขึ้นมาเลยครับแล้วก็ดูโชต้ามังลูกนี้ไปให้แล้วพอดีเลย นูนเยสมีเวลามองอยู่แล้วโอ้โห ชิปลูกนี้เหนือจริงๆครับ ดูเลยครับเวลามีเยอะเลยครับกองหน้าชาวอุรุกวัยเหมือนรถติดอยู่แถวอุรุพงษ์ ชิปอย่างเหนือ เป็นแฟนฟุตบอลที่ ชมรายการ Match of the Day นะครับที่เป็นคนโหวตเข้าไปว่าลูกนี้ มันสวยแล้วก็สุดยอดจริงๆครับเกิดจากกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยของลิเวอร์พูลครับซึ่งในเกมล่าสุดก็เพิ่งยิงประตูสำคัญนะครับมงประตูให้ลิเวอร์พูลเนี่ยเอาชนะฟอเรสต์ในนาทีสุดท้ายของช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ยอดเยี่ยมมากเลย <laughs> โอ้กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะพี่ทิศเอ้ยขอสติกเกอร์ด้วย Super Thanks <laughs>
BeeLamsingTV นำเสนอโดย รถยนต์ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid ขนมปังฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ID